ถุงใต้ตาปัญหาใหญ่ของใครหลายๆคน ใครที่มีถุงใต้ตาต้องหยุดฟังก่อนและรีบดูแลตัวเองได้เลยครับ เมื่อเราอายุเนี่ยมากขึ้นกระดูกมันเริ่มทรุดกระดูกข้างใต้นะฮะไขมันชั้นใต้เริ่มฝ่อทำให้ไขมันผิวของชั้นบนเนี่ยมันโยออกมา ยิ่งคนที่มีเอ็นกล้ามเนื้อหรือว่ากลุ่มของกล้ามเนื้อที่รองรับอยู่มันเริ่มหย่อนถุงใต้ตาก็จะเริ่มเห็นชัดมากขึ้น ใครที่เป็นเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็สามารถเข้าคลินิกความงามไปฉีดของสารเติมเต็มได้เสริมสร้างความแข็งแรงใต้ผิวให้ดีขึ้นได้ หรือว่าใช้เครื่องมือต่างๆ เช่นกลุ่มของ Radio Frequency ช่วยให้คุณภาพผิวดีขึ้น และเรายังมีสกินแคร์ที่เป็น eye cream ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวรอบดวงตาได้ดีอีกตัวหนึ่งครับ แต่ถ้าใครที่เป็นเยอะมากๆแล้วเนี่ยแนะนำทางเลือกที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการผ่าตัด แต่ในระหว่างนี้ใครที่ยังเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ รีบดูแลบำรุงผิวตัวเองได้เลยครับ ตอนนี้เรามีนวัตกรรมสกินแคร์บำรุงผิวรอบดวงตาตัวใหม่ เปิดตัวใหม่ล่าสุด CLYN Eye Cream ครับ ตัวนี้มีส่วนผสมของ Redomet Redomet เนี่ยช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดใต้ตาทำให้ความคล้ำใต้ตาค่อยๆ ลดเลือนลง แล้วก็ถุงใต้ตาค่อยๆ ดีขึ้น มี Flavagum เป็นสารสกัดจากส้มดิบ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดเรื่องของการอักเสบรอบๆ ผิวรอบดวงตา ลดเรื่องของการบวมใต้ตา Biomenta บี เอฟ ตัวนี้ช่วยลดในเรื่องของการทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวผิวจะมีความอ่อนเยาว์และริ้วรอยใต้ตาก็จะค่อยๆดีขึ้น Super Moisturizing Mask ตัวนี้เป็นสารเพิ่มความชุ่มชื้นที่มีความส่วนผสมที่หลากหลาย เช่น Polyglutamic Acid สามารถดึงน้ำเข้าหาตัวเองได้มากกว่ากลุ่มไฮยาทั่วๆไป Sugar Squalane เป็นสารสกัดจากชานอ้อย เคลือบผิวชั้นบนลดการระเหยของน้ำทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นที่ยาวนานขึ้น และงานวิจัยคือลดริ้วรอยเส้นใต้ตาได้ดีมากๆ แล้วก็ไนอาซินาไมด์ลดความคล้ำใต้ตาจากเม็ดสีที่มากเกินไปครับใครมีปัญหาเรื่องของถุงใต้ตาแล้วอยากปรึกษาเพิ่มเติม หรือว่ามีปัญหาอื่นเช่นใต้ตาคล้ำ หรือว่าเส้นใต้ตาพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยครับ